สวัสดีค่ะมื้อนี้ฝนบ่ตกแดดบ่แห้ง อ่ายายจิตตาก็เลยมานั่งอยู่กลางแจ้งมาเบิ่งวิวทิวทัศน์สวยๆจากกะจากการที่เคยเห็นตั้งแต่หลังคาเนาะค่ะเนาะ ตรงนั้นล่ะตรงที่ยายจิตตาเคยนั่งเนาะค่ะเนาะ ที่มานั่งอยู่กลางแจ้ง อ่าปกติกลางแจ้งหม้องไหนยายจิตก็มานั่ง มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องอันพระเวสสันดรต่อเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดกันที่อ่าที่เจ็ดเนาะ มื้อนี้มาฮอดกันที่เจ็ดมหาพลเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาฮอดกันที่เจ็ดมหาพลเด้อค่ะเด้อมหาพล เดี๋ยวฟังในจิตต่อเนาะค่ะเนาะมหาพล กันที่เจ็ด กันที่หกก็ผ่านมาแล้วก็ที่กันที่เจ็ด เป็นตอนที่ว่า พระ ชูชก ถึงเขาฮอดถึงที่พักของพระเวทแล้ว กำลังสิใส่ค้ำตัว เพราะว่าสิไปเอาลูก อ่า กันหาซาลี่ไปเป็นทาส อีกหนึ่งนามไกรสรสีหราชก็ประหลาดเหลือหลายไปอีกหนาหากพราหมณ์ท่าน นั้นเห็นเป็นบุญตา สัตว์ในป่าหิมพานต์นั้นงดงาม ปรากปลายหาง ข้างเท้าเหล่าสีแดง ทาแต้มแต่งตัวขาววาวอลาม หลังคาดลายแดงคลั่ง สามทางตาม สามเส้นงามยามเห็นเด่นนักแล อกลอยสัก อกลอยลักทักษิณาวัดน่าชม ดวงตากลม แกล่งก้าวข่าวชะแง เพ่งลิงข้างบางชะนีที่สูงแล โดนกระแสสายตาพากันกลัว พวกลิงข้างถ้าเห็นมันอ่อจ้องมันก็คักมันยานมันก็หนี เกสร เกสรสร้อยห้อยคอก็เหลือล้น ดังผ้ารัด ตะกำพล ล้นคอทั่ว อยู่คูหาเหมหิรันนั้นหลายตัว พราหมณ์อย่ามัว ง่วนงง จะโดนกิน ในตอนบ่ายฉายแสงแดดแรงร้อนมันตื่นนอนตอนบ่ายย้ายจากถิ่นจะออกจากปากถ้ำเดินตามดินกนกลัดคูหาถิ่น หากินไปมันย่างเท้าก้าวเหินเดินองอาจ ตัวไกรสรสีหราชประหลาดไซ อยู่ถ้ำว่างทางพราหมณ์จะ ข้ามไป ตรงสไลแง่งุ่น สีหม่นมัว ดำตำแหน่งแหล่งถ้ำจำให้ชัด ก่อนจะลัดข้ามไปดูให้ทั่ว หากตอนบ่ายให้ระวังจะพรั่งตัว หูตา หูตามัวกลัวประจันอันตราย อาจารย์พราหมณ์ข้ามไปให้ก่อนคล้อย ตะวันถอยแดดร้อนในตอนบ่าย เจ้าไกรสรสีหราชอาจย่างกาย มันอาจย้ายชายถ้ำตามตื่นนอน ให้ระวังสัตว์ร้าย สิไปไสมาไสต้องให้ระวังประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ ไอ้พราหมณ์เนาะ พราหมณ์แล้วก็อ่าฤาษีกำลังสอนพราหมณ์เวลาเดินทาง ให้ระวังตัวเพราะสัตว์ร้ายมันหลาย ระวังนักพยัคฆาตามป่าด้วย ถึงข่าวซวยม้วยได้ให้เดือดร้อน หมู่เสือดำคำรามถ้ำกลางดอน มันเล่ร่อนจรเถื่อน ออกเกลื่อนออกเกลื่อนไป ทั้งโขงช้างย่างมาในป่าโป่ง พากันลงลุยทานข้างด้านข้างด่านไม้ มีช้างเชือกเผือกพาว ขาวยองใหญ่ เป็นช้างในหิมพานต์แปลกบ้านเรา ตัวสูงใหญ่ไหล่กว้าง หางก็ยาว สองงาขาว ยาวงอนอ่อนเฉลา กระพือหูดูปานใบลานเบา โดนลมเป่ายาวกว้างบางพนา บางเชือกดำกล้ำยืนตะมึนนี ดังคีรีเคลื่อนไหวในพงหนา เอื้อมงวงน้าวลาวไผ่อยู่ไปมา เดินแหวกป่าหากินทั่วดินแดน วายุพักปักษาถลาบิน กินนลินกินนลาถลาแล่น อยู่เหนือคีรีคลินทรล่อนลำแพนช่างเป็นแดนดินจัดมหัศจรรย์แดนหิมพานต์มันมีเรื่องแปลกหลายอย่างมีตั้งแต่บ้านเฮาเอิ้นว่าสัตว์ในนวนิยายเนาะก็สิแปลกๆในจักหน่อย หากพ่อพราหมณ์ข้ามป่าหน้าด่านช้าง หมดหนทางกันดารในย่านนั้น จะถึงป่าไม้ใหญ่มากมายครัน ยืนเรียงกันปานเทียนเทพเพียรธรรม จะเดินง่ายไม่ยากหากโล่งเตียน พราหมณ์จงเวียนเพียรเดินขึ้นเนินต่ำ พวกสัตว์ป่าบางเบาเข้าภัยดำ สัตว์ไม่กล้ำกลายนักจักปลอดภัย ไปมองที่ว่าสัตว์บ่ค่อยกล้ำกลายค่อยหาเลาะเอา แต่เป็นแดนผีโป่งดงผีสิง แม้หมู่ลิงสิงข้างมันห่างไว้ พวกชะนีหมีหมูหมู่นกไพรไม่กล้าไปใกล้โป่งดงวังเวง ตอนใกล้ค่ำธรรมดาผีป่าออก เป็นละลอกออกเสียงสำเนียงเปล่ง มันร้องหมู่กู่ขานรับกันเอง ผีร้องเพลงเปล่งก้องคะนองภัย เสียงอำนาจบาดจิต ฟังหวีดหวิว ใจสยิวปิวพองต้องหลงไหล เสียงลึกล้ำกำหนดสะกดใจ หากแม้นใครได้ฟัง คลั่งตามมัน จะลืมตัวมัวเพลินเดินหลงป่า ลึกเข้าดงพงหนาจนอาสัน หลงเตลิดเปิดเปิงเลิงอลัน จิตป่วนปั่นฟันเฟื่องเลอะเรื่องเลย เคยมีสัตว์พลัดมาในป่าโป่ง โดนผีส่งเสียงสะกดโหดจริงเอ๋ย สัตว์วิ่งหน้าป่าเตียนเฮี้ยนจังเลย จนล่วงเลยชีพดับพับหมดแรง จ้า อันนี้กะเกี่ยวกับอ่าป่าพงเกี่ยวกับแนะนำการเดินป่าบ่ให้หลงป่านะคะก็สิมีหลายอย่างให้เราได้คิด หมู่วิหกตกคอนตอนฟังเสียง พราหมณ์จงเลี่ยงหลบหนาคลา เมื่อคลาแสง ตะวันคล้อยถอยดวงโชติช่วงแดง ผีโป่งแฝงแสงแดด แดดลำไร เมื่อพราหมณ์ผ่านด่านผีวิมานนัก พราหมณ์ก็จักถึงสะทาราใส ดุจเทพสรรสุนันทาสุราลัย บึงน้ำใสบริสุทธิ์มุจลิน เป็นสะหว่างกลางป่าหิมพานต์ ในน้ำน่านหวานรสเอมโอดลิ้น ไหลรวมหลากจากไม้ในคีรินทุกพันสิ้นลินบ่มผสมมา จากรากโคนต้นใบไปถึงดอก เรณูพอกออกกลิ่นดินแดนป่า เกสรกาบ เกสรกาบกีบก้านหว่านโปรยมา รวมลงสะมานานการบรม หากดื่มกินสิ้นไข้ไร้พยาธิ น้ำสมน้ำสามารถสกัดไข้ให้สุขสม มุจลินสินธาราสุขาลม ปูปลาชม จมว่ายอยู่ลายเลียง บัวมากมายกลายพันธุ์แปลกสันสี กุมลีลี่ล่อนซอกซอนเสียง ดูดเกสรซ่อนกลิ่นบินอ้อมเคียง ได้ยินเสียงหวีหวูอยู่ทั่วไป อยู่ใกล้จุดมุจลินสิ้นทาราจงมองหาอาสมแทรกร่มไม้หลังย่อมย่อม พร้อมผกาสุมาลัย มีร่มไทรใบบังอย่างลื่นลมเป็นที่สี่กษัตริย์ตาทรงมาอยู่ พราหมณ์จงดูลู่ทางว่างเหมาะสมด้วยพระเวสสันดรพระวรมพระสร้างสมบารมีทุกวี่วัน สี่พระองค์ทรงพจน์ดาบทสบาย ห่มหนังเสือเยื่อไม้กลางไพศาลพระโมลีจุลาเลิศ บรรเจิดจันทร์เฉวียงเวียดสังวานหวัน พันนลายพิจิตรจำ พิจิตรจำมาพรอันอ่อนนุ่มดูวางภูมิพฤกษาพนาไม้อยู่สันโดษหมดตัณหา อยู่สันโดษหมดตัณหาคาละคายพระมุ่งหมายพินโยโพธิญาณ
แม่นหยังล่ะแม่
ที่บอกทางวางเขาเหล่ามานี้จำให้ดีที่จะไปดั่งได้ขานจงรีบออกเดินทางอย่าวางนานด้วยทางผ่านด่านนั้นอันตราย อันนี้ตอน
ผู้ใดพิมพ์มาให้เนี่ย
ตอนนี้อันกำลังเว้าเรื่องอัน
อืม
<laughs> พระเวสสันดรตอนอัน ตอนมหามหาพ้นเนาะค่ะเนาะ เป็นการที่ว่าเพิ่นบอกแล้วว่าพอดีชูชกไปเห็น กำลังสิเห็นอาสมของพระเวทเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่ เดี๋ยวว่าไปเดี๋ยว อันนี้อยู่ในวัดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ฝ่ายชูชกผงกหน้าวาจาขานให้สำราญบานใจไม่รู้หาย ฤาษีมิสงสัยให้ค่อยคลายเราบรรยายขยายทางให้อย่างดี อันนี้เพิ่นเริ่มสิเห็นแล้วค่ะ ขอบคุณ เพิ่นเริ่มสิเห็นแล้วค่ะแบบว่าเพิ่นกะ ต่อไปเนี่ยเพิ่นกะขอบคุณน้ำใจขอบคุณน้ำใจที่ชี้แนะ จะเยี่ยมแวะแน่นอน ตอนกลับนี้จะขอลาฝ่าดงและพงพีจำวิถีที่ไปไม่ ลืมเลือนจะรีบไปให้ถึงซึ่งตอนบ่ายอันตรายให้ผ่านในด่านเถื่อน จะเร่งร้อนจรไปไม่แช่เชือนขีน ขืนอิดเอือนเลื่อนล้าพากันดานกราบลาพระฤาษีมิชักช้า เท่าก้าวลาฝ่าพง ดงไพศาลรับแมกไม้มุ่งสีขลินดานมองเหมือนม่านกั้นฟ้า ฟากป่าพง เดี๋ยวเด้อค่ะอันอันตอนนี้ก็จบแล้วเด้อค่ะเด้อมหาพ้น อ่าต่อไปนี่กันกุมารกันกุมารนี่ระวังสิได้ห้องไห้เด้อค่ะเด้อยายจิตก็สิพยายามมาอ่านให้ฟัง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อยายจิตช่องผู้เฒ่าเล่านิทานไปวัดใดอีหยัง อ่าโดยมากจะเป็นนิทานอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เป็นแบบแผนของการทำความดีสวัสดีค่ะขอบคุณเด้อค่ะเด้อลืมอย่าลืมติดตามยายจิตเด้อค่ะเด้อ